ที่นี่ก็เป็นอีกสถานที่นะครับเขาเรียกว่าวัดพระเกษมเขมโก ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังผมก็คือรูปปั้นพระเกษมเขมโกนะครับเป็นพระ เกจิ ของชาวเมืองลำปาง ผมจะพาท่านผู้ชมไป ดูสังขารของ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับตรงนั้นเลยนะครับ
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโข นะ หยาดน้ำเนอ สัทธาทานังอนุโมทามิพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษายะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทิ
ถ้านักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองลำปางอย่าลืมมาไหว้พระเกษมเขมโกนะครับ เพราะว่าท่านเป็นพระเกจิ ของชาวเมืองลำปางเลยนะครับ ค่าบริการยังไงครับ สองร้อยสามร้อย
มันมีรอบครับ มันมีรอบเมืองเล็กรอบเมืองใหญ่ ถ้าพี่ไม่มีเวลาพี่ก็ไปรอบเล็กก็ได้ประมาณยี่สิบนาที
อ๋อครับผม
ถ้าพี่มีเวลาพี่ก็ไปรอบใหญ่ก็ได้
ครับ
ถ้าพี่ไม่นั่งก็นั่งถ่ายรูปก็ได้ แล้วแต่
นั่งถ่ายรูปคิดยังไง
แล้วแต่จะให้ครับ
เมื่อกี้ผมสอบถามไปแล้ว ราคาประมาณสองร้อย สามร้อยถึงสี่ร้อยนะครับ นั่งรถม้า แต่ว่าวันนี้ผมจะไม่นั่งนะครับผมจะขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึก แค่นี้ก็พอครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณ รถม้าที่ ใหญ่ที่สุดในลำปางนะครับเป็นรถคิวรถม้าดั้งเดิมครับผม เสียดายมากเลยวันนี้ไม่มีเพื่อนนั่งรถม้าด้วย รถม้า มีมายาวนานนะครับผมเนี่ย
มาตั้งแต่รถไฟครับ มากับรถไฟครับ
หลายหลายปีเลยนะ
ครับ
โอ้โห
มากับรถไฟครับรถม้ามากับรถไฟ
โอเค ในในตัวเมืองลำปางมีกี่จุดครับผม
มี ที่เวียงทอง
แล้วก็
ที่หน้าที่ช้าง ที่ศาลากลางเก่า
อ๋อ
มีหลายจุดแต่จุดนี้ใหญ่ที่สุด
จุดนี้ใหญ่ที่สุด
ครับ
ดั้งเดิมว่างั้น
ครับ
ขอบคุณมากถ้าไปเที่ยวลำปาง ถ้าไม่นั่งรถมา <laughs> ก็มาไม่ถึงลำปางนะ
แถวลำปางนั่งรถมาเนาะ
ครับผม ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากขอบคุณมาก